สองพี่เบิ้ลแห่งวงการคริปโตสหรัฐอย่าง เอส อี ซี และคณะกรรมการการซื้อขายสัญญาสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้า หรือ ซี เอฟ ที ซี มักจะเหมือนกับเพื่อนร่วมห้องที่เมาแล้วทะเลาะกันตลอดค่ะ เพราะขอบเขตอำนาจไม่ชัดเจน จนใครก็สามารถเข้ามาวุ่นวายได้ โดยที่ เอส อี ซี มักจะชอบอ้างว่าเหรียญนี้เป็นหลักทรัพย์ เพื่อหาทางเข้ามาควบคุม ในขณะที่ ซี เอฟ ที ซี ก็ดูแลตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ของตัวเอง ซึ่งผลก็คือนักลงทุนต่างสับสนค่ะว่าใครกันแน่ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ แต่ในปีนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อมีร่างกฎหมายใหญ่ สาม ฉบับออกมา และทั้งสองหน่วยงานก็จับมือกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พร้อมกับออกแถลงการณ์ร่วมกันเหมือนคู่แค้นที่จู่ๆก็จับมือคืนดีกันเลยค่ะ
เอส อี ซี และ ซี เอฟ ที ซี ของสหรัฐได้ออกแถลงการณ์ร่วมกันเพื่อชี้แจงว่า ตลาดซื้อขายที่ถูกกฎหมายสามารถให้บริการผลิตภัณฑ์คริปโตแบบสปอตได้ กฎหมายไม่ได้ห้ามตลาดหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนกับ เอส อี ซี หรือตลาดที่ถูกกำหนดโดย ซี เอฟ ที ซี หรือตลาดต่างประเทศที่ได้รับการยอมรับจาก ซี เอฟ ที ซี ในการลิสต์เหรียญสปอต หน่วยงานกำกับดูแลเน้นย้ำว่าตลาดซื้อขายสามารถยื่นข้อเสนอต่อ เอส อี ซี หรือ ซี เอฟ ที ซี เพื่อขอตรวจสอบ ซึ่งเอกสารจะได้รับการพิจารณาอย่างละเอียด ครอบคลุมถึงการดูแลสินทรัพย์ การชำระบัญชี และการคุ้มครองนักลงทุน